จะมาแข่งเบย์เบลดอีกแล้วครับผม แข่งสนามดำนะครับผม มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับผม ครับผม ฟีนิกซ์วิงนะครับผม
ถ้าใครมองไม่เห็นก็กราบอภัยไว้ที่นี้ด้วย เพราะอะไรรู้ไหม ตากล้องไม่มีนะ เรามีแค่สองคน
ครับ อ่ะ ครับ
อันนี้ก็คืออันนึงนะ อันนี้ก็คือเฮลไซตัวใหม่ ดูครับ ซูมใกล้ๆ ซูมใกล้ๆ โอเค เดี๋ยว
แล้วมันก็แอบ แล้วมันก็หลอกเด็ก มันก็หลอกขายดาซอสกับลันเชอร์ข้างๆ ให้เด็กน้อยนะครับผม
ไม่ ไม่ได้ห้าง
ห้าง เดี๋ยวแถวเดียวบ่ห่างกันยังว่าห่าง บ่ห่าง
บ่ มันหมายถึงสีฟ้า ไอ้เสื้อสีดำ เดี๋ยวครับ ดู X X X หน่อย ใครเห็นบ้างวะ
เขาบอกไอโฟนสองเขียวมันโคตรแหลมโคตรห่างเลยไอ้เหี้ย อย่าหาขายมันเถอะ
มาครับ เราจะลองแบทเทิลกันนะครับ ขี่ด่วน ใครเห็นบ้าง ใครเห็นบ้างตอนนี้ เอ็กซ์ พูดเพื่อ เห็นรั่วดิ อย่ารั่ว
รั่วอะไรกว่ามึงจะบ้า
ตอนนี้กูมองไม่เห็นเลย ถ้าซูมไม่ใกล้อะนะ เฮ้ย ทำไมเฮลไซกูรุนแรง
ไปซูมแบบไม่อะไรวะ เฮ้ย เดินชูบาง
เดี๋ยวๆ ทำไมเฮลไซมันแรงแปลกๆ วะ
แต่เมื่อไหร่เป็นของเฮลไซส์ครับผม X เอ้ย แรมสปินฟินิชไปนะผม 1-0 นะผม
ไม่รู้เขาจะ ตะกี้ผมมองไม่ทันนะ ตะกี้ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าชูดแบบไหนนะ
เอ้ย เอาจริงนะผม
อ่ะครับ จะวางกล้องไว้นะ โอ้ ตอนนี้มันดำมาก ทำไมกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ถ่ายไปนู้นกันดูเพื่อน
ใช่
ถ่าย ถ่าย ถ่ายหันมาทางนี้มันยังมีแสงสว่าง
ใช่ แล้วนะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอะไรนิดหน่อย
ไม่ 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 เอากล้อง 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 เอากระมังไว้ดิ ไม่ได้มีแสง
ปึ๊บ มา เห็น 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 เห็น
นี่แหละ
เออ ดีมากเลย
มั้ง
มั้งนะ ตอนนี้ถ้ากูชูดมุมเนี่ยนะ
เออ บอลเอาตรงไหนเนี่ย
และนี่คือคุณต้าสามารถเปลี่ยนเบย์เบลดหลายรูปแบบนะครับ แต่ตัดภาพมาที่ผม
เดี๋ยว เรดี้
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ เปลี่ยนทางชาติก่อนนะ
เออ โอเค พอดีเลยมั้ง โอเค เห็น เห็นสัตว์อยู่ มา เรดี้ เซต 3 2 1 โก
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมมันไม่ตีกันสักที เอ้า ก็สิมาสิมา
อะไรหลายเจ้ามูนี่บูบอกเลย ฮะ มูอะไรหลายเจ้ามูนี่บูบอก สปินฟินิชนะครับผม
ทำไมเฮลไซมันดูแปลกๆ มันทำไมมันไม่ตีกันเลยสักครั้งอะ แล้วนะครับ เรามีงานต้องทำ
โอเคครับ อัดต่อครับผม 2-0 แล้วครับผม ผมจะเริ่มเอาจริงแต่นี้ครับ
ตะกี้มึงจะบอกว่าเอาจริงอยู่เลย
เอาจริง ข้าจะบอกจะหลงบอกเลย ข้าจะบอกจะหลงเอาจริง Ready set 3 2 1 go.
ตอนนี้เขาเดินสู่มหาฟินิกซ์อย่างเดียวนะตอนนี้ นะครับ ดารา โดรารานะครับ
ก็สูงไปขนาดไม่รอบดิ มึงแข่งไม่เป็นยังไงก่อน สูงไปตัวเดียวมึงจะบ้า
ตอนนี้กูเห็นเบเบสีแดงกับเบเบสีแดงงงตัวหนึ่ง
ชนะ
สปินฟินิชไป
แบบง่ายดาย
มันง่ายตรงไหน มันเด็ดไปกี่รอบกูยังไม่ตายอ่ะ เฮ้ย แล้วกูเอานี่ไปใส่ เอ้ย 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 นี่ครับ ผมซ้อมมาแล้วนะครับ ห้ารอบ พ่อกูคาดูการ์ตูนนะ
Ready เร็วๆ Ready set three two one go.
ว้าย
เรียบร้อย ตอนนี้
เดี๋ยวชุดกูมัน
ตอนนี้ก็เป็น 3 ต่อ 2 นะครับผม Phoenix Wing X Over Finish นะครับผม
เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวจากอันนี้มันดูดออก
ดู Phoenix Wing กูตำเต็มๆ เลยนะ ตำแบบปู๊บ ว่า 2-3 วิเลยเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่กูชนะคือเก่า
ที่จริงกูสิบ่ไปเอาสีเลย แต่เจ้าชุดมันน่าก็เลยชุดผ่านตะกี้
แต่ก็นับอยู่ดี เพราะว่าคนที่โดนมันไม่ใช่ มัน โอ้ ตกอีกแล้วแพ้ผม
ทำไมตกลงสนามเว้ย
เพราะว่าบ่ตกลงสนามบ่นับ
ที่ดวลกู นี่ครับ ตากล้อง
ตากล้องคือคนแข่งนะ มันก็เลยไม่ดี
ตอนนี้ฝั่งนี้เป็นฝ่ายได้เปรียบคือฟีนิกซ์วิงนะ
มาครับ ได้เปรียบมาครับ ไป เฮ้ย เหมือนฟีนิกซ์วิงจะโดนนะผม
ไม่
ฟีนิกซ์วิงได้ 4-2 ครับ ชนะเปรียบแบบง่ายๆ ครับผม
ง่ายจริงอ่ะ
แม่นเหรอ ง่าย คุณว่าจะแก้มือไหมครับ
แก้ครับ
โอเคครับ
ครับ รอบซ้อมครับ
แมตช์แก้มือครับผม
แมตช์แก้มือนะครับ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะ
กรุงเทพแต่งครับผม
กรุงเทพแต่งนะ
เดี๋ยวไม่ขอบอกจังหวัดนะผม
ผมพวกเราอยู่โรงเรียนสกีบิดี้ ตำบลคาเมล่า
โอ้ย
ทีดวลกู ไป หยิบบ่ทัน
Extreme Dash
แต่กูก็ยังแพ้ กูจะทดสอบ
ตอนนี้สกอร์ 1-0 นะครับผม
1-0 กูแค่มันได้แค่ 1 คะแนนเนี่ย กูก็แบบรู้ผลแล้ว
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วเลย ผมขอเช็คความแน่นนะผม เพราะว่าผมแข่งมาหลายแมตช์มากครับผม
ทุกอย่างยังดีเหมือนเดิมไหม
ผมใส่ใหม่นะผม ผมกลัวมันหลวม
ของผมมันแทบจะไม่หลวมแล้วนะ สังเกตไหม ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด
กูแน่นแป๊กเลย ของกูแน่นแป๊กเลย
มึงดูของกู แน่นบ่แน่นก็บ่เหลือ
Ready set three two one go shoot. Extreme Dash.
แมนชั่นแมน
อินเฟอร์โน ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่วะ แม่ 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 มา มา โอ้โห ไอ้กินเด่นมาม่า เรียบร้อย ไอ้กินเด่นมาม่ากู
นี่ นี่ นี่
จำชื่อท่าบ่ได้ เอ็กซ์ตรีมแดชมาม่าแม่นเลย
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอท่าชูสุดตึงของผม
ตอนนี้ 2-0 ผมโดนเอ็กซ์ตรีมแดชมาม่าผมจัดการไปแล้วผม
Three two one go
Extreme Dash รามิง ว้าว ผมชนะ 4-0 แล้วผม
ไอ้เหี้ย มันออกวะ ไอ้เด้อ ไอ้ตาเอาจริงทุกรอบแม่นบ่
แม่น
ไม่น่าเชื่อ อ่ะ นี่ครับ
แก้มือรอบสามนะครับ
และนี่ก็คือสีหน้าของผู้ชนะนะครับ และนี่ก็คือภายนอก คือจาก นี่ครับ เบเบที่เขาใช้ และนี่ก็คือกล่องที่เขาใช้นะ มันจะซูมเข้าไปในกล่อง ตอนนี้ใครเห็นอะไรบ้างไหม
ไม่เห็นครับผม
มันมืดมาก มันมืดมาก แล้วผมก็เจออะไรอีกเนี่ย นี่ไม่เจอหรอก เราจะไม่บุกรุกความเป็นส่วนตัวเขานะครับ
เขียนมึงกินเปิดเบิ้งเลย
เราไม่ได้บุกรุกความส่วนตัวอะไรนะ
Ready แก้มือรอบสามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Ready set three two one go shoot.
Extreme Dash รามิงยูเมโกะ
มันจบแค่นี้แหละ
มันเป็นอะไรกับการเก็บสปินฟินิชแล้วก็โอเวอร์ฟินิชวะ
อย่าให้กูเก็บอันนี้เบิดล่ะ เอ็กซ์ตรีมฟินิชเบิดล่ะ
โอ้โห ทั้งเบิด
อย่าให้เก็บ อย่าให้เก็บเบิร์ดฟินิชเบิดล่ะ
ว่า ว่า อะไรที่มึงแพ้แล้ว
เปลี่ยนเลย
โอ้ ตกใส่มือ ตกใส่มือ ตกใส่มือครับ
เออ นับ นับ เก่ามา นับ นับ เก่าอีกรอบมึงแพ้นะ
ที่ชวนกู
ทำไมกูไม่ถึงคิดเลย
ทำไมเราเล่นกันอัดคลิป ทำไมไม่ดูฉากไม่ค่อยเท่ๆวะ ว่าไหม แต่พอเราเล่นไม่แบบไม่อะไรวะ
ว่าอัดคลิป พี่ดิกวิ่งเขิน พี่ดิกวิ่งเขินกล้อง เฮ้ย พี่ดิกวิ่งแฮงกันแพ้ละ
เสมอ ไม่น่าเชื่อครับ ด้วยความที่ไซส์มันเป็นสายบาลานซ์นะ
อันนี้ก็สายบาลานซ์ครับ
นะครับ บาลานซ์กับบาลานซ์ มันงัดกันลงได้ไงอะ
มันอยู่ที่ความแรง
นี่ครับ ตูดผมดำๆเลย
นี่ครับ ตูดผมทู่ๆเลย
ทู่จริง เพราะอะไรครับ มวยวันนี้มันทู่หมดแล้วครับ
มันเกิดเหตุการณ์พิศวงขึ้นเล็กน้อยครับ ไม่มีอะไรครับ
พิศวงนี่หมายถึงคือ
ไม่บอก คือ ขอเก็บเป็นความลับส่วนตัว
เดี๋ยวเราจะไม่บุกรุกความลับของเขานะครับ เออ ตา ถามเนี่ย ไผเอาไปแล้วนะ
ถ่ายไหม
อย่า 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 ล้อเล่น อะ ล้อเล่น Three two one go shoot. เอ้ย กูได้ดิ กูได้ดิ
บอกเลย มันไต่เหมือนมังกรฟ้าแบบฟ้าวเลยครับ
ใครวะ ของใคร
ของมึงอะ
เฮ้ย นี่ครับ มังกรฟ้า มังกร เอ้า อะไรวะ กล้อง ตัวกล้องไม่อยู่ไหน นี่ครับ มังกรฟ้าแต่ง
หลังจากที่ผมได้เบเบดอย่างดันบัสเตอร์ ถ้าผมไม่โดนร้านบิด ผมจะสามารถมาเล่นดันบัสเตอร์ที่ผมถนัดเข้ามือที่สุดได้แบบอีซี่นะผม
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะกระเด็นเข้าตากูไหมครับ
ใส่แว่นนี่ยัง
นี่ เอ้ย มันจะหลุดตอนไหนวะ
ไม่รู้
ถอดออกก่อน
ฟีนิกซ์วิงกูเล่นแข่งหลวงๆ มาตั้งหลายแมตช์ยังบ่เห็นเป็นหยังเลย
กูต้องหาอะไรมาขันละ นี่ครับ ของผมมันไม่แน่นแล้วนะ มันไม่แน่นมากเลยนะ
เร็ว
ๆ ใครเชื่อกูบ้างไหม
ว่า
น็อตมันไม่แน่น
เออ แล้วทำไมของกูก็บ่แน่น ไอ้เหี้ยและฟีนิกซ์วิงตั้งแต่เล่นมายังบ่เคยมีวัดน็อตหลุดน็อตหลวมเลย
ของกูน็อตหลวมครั้งแรก เดี๋ยวใส่หลังเฮ็ดคลิปจบแล้วนะ
ตั้งแต่อ้ายรู้จักฟีนิกซ์วิงมา อ้ายบ่เคยเห็นไผเล่นแล้วน็อตหลุดเลย
แต่ว่าเฮาใส่
บ่ฮู้ดอก Ready set three two one go shoot.
นี่เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับ
เดี๋ยวผมไม่ถึงไหนนะครับผม
ไม่รู้ครับ
โอเคครับ จบแค่นี้แหละ 4-0 ครับผม
มาครับ แล้วนี้เราจะเข้าช่วงซ่อมเบเบด
ซ้อมใช่ไหมครับ
ซ่อม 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 ซ่อม
โอเคครับ
มาครับ ขอสต็อปคลิปไปก่อนนะ ผมเอาไปแจก่อน
คนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับผม หมุนถูกทางมาพี่ เดี๋ยวกูหมุนให้
ครับ ถูกครับ
มั่น
มั่นครับ มั่นมาก
เดี๋ยวกูเฮ็ดให้มา
ก็มันถูกเลย เห็นไหม มันจากอยู่ข้าง คือมันอยู่ข้างล่าง
เออ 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 เออ
เชื่อกู เชื่อกู
เอาไปเอามาโดนหลุด สิหายังฮะ
จะบอกเลยกูตะโกนเลย เราจะหมุนไป 10 ปี เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะ
ฟีนิกซ์วิงปลอม ลอนเชอร์ปลอม
อะไรปลอม
ลอนเชอร์ปลอม สายปลอม ชีวิตปลอม
โอเค ชีวิตคุณมันปลอมหมดทุกอย่างครับ
แต่สิ่งที่จริงอย่างเดียวของในชีวิตกูก็คือ โทรศัพท์
นี่ครับ ชีวิตอย่างเดียวของพิธา และนี่คือวันหนึ่งของเขา โอเค ไม่รู้ละ กูอุตส่าห์เอาไขควงมาเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดประแจขอโทษด้วย อ่ะ ลองดูไหม มันก็ยังเหมือนเดิม
บอ มึงหมุนผิดทาง อย่าบ้า
ช่วยกันด้วย
มันต้องช่วยคน ช่วยคนที่ไม่ฟังเราเนี่ยนะ สภาพ
ตะกี้กูลองหมุนทางนี้นะ กูลองหมุนทางนี้ มึงอย่าว่ากูหมุนผิดขามาตลอดเลยเว้ย
เออ ทำไมไม่ต้องหมุนไปทางขวามัน เมื่อกี้มึงหมุนซ้าย
เออ นี่ไง
กูบอกเลยกูเห็นไหมึงไม่เชื่อกูไง
กูมันเหี้ยเกิน
เมื่อกี้มีคนนะผม ใช้ไขควงหมุนน็อตให้แน่นขึ้น แต่เขาดันหมุนไปทางซ้ายแล้วครับผม
ให้น็อตมัน
ทำให้น็อตมันหลวมขึ้นครับผม
ทำไปเพื่อ
เพื่อโซ่งู ในคลิป 12 นาที คลิปนี้ 12 นาที 43 นาทีเลย นี่ผม เพื่อนผมตอนเข้าค่ายมันโกนอย่างนี้นะครับ ไอ้เชี่ยทิวครับ ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่เพื่อนนะ ไม่ใช่ มันรุ่นน้อง ตอนไปเข้าค่ายลูกเสือมันโกนแบบนี้เลย <laughs> แต่โชคดีผมนอนก่อนที่มันจะนอน ผมก็เลยไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งสิ้น
ดีไหม
ดีมาก ไอ้เห็นไหมคนที่มันนั่งซ่อมเบเบดอยู่ตรงนี้ไหมครับ มันเคยโดนเพื่อนในห้องครับผม ไอ้ไปครับ ตดอัดตอนนอนครับผม อ้วกแตกครับผม
โอเคครับ เสร็จละ ไม่หลุดทุกกรณี ด้วยกรณีเดียวนะ
ผมบอกว่าตอนนี้บอกไป มันเฮ็ดหยัง มันหลงหยัง ผมบอกตอนนี้
หลงหยัง
หลงไม้พอง มันหลงไม้พองของเก็บน้ำ กูไปเอาแล้ว แต่ยังของมันยังบ่ทันไปเอา มันหลงเอาเรื่อยๆ เลย หลงเอาไม้พอง ไม้พอง ไม้บวมๆ มันพองเนาะ ที่บอกไอ้คนนี้ผม ตอนไปเข้าค่าย แทนที่มันจะฝากเคฟไว้กับแม่ค้า พวกเขาเรียกรวมครับผม มันยัดเข้าไปจนหมด ตอนพอมันวิ่งมาถึงตอนปิดกองครับ มันอ้วกแตกครับพวกคนเนี้ย
เดี๋ยวครับ ผมตึงเกินอะนะ เพราะผมโดนบิดไปแล้วรอบหนึ่งครับ ครูสงอุตส่าห์วาง ฝากให้เขาเฝ้า ฝากให้พ่อค้าขายปลาหมึกเฝ้าให้ ถ้าผมกลับมาขอคืน แต่เขาหายตัว นี่แหละครับ เหตุผลที่ผมไม่อยากฝาก คุณรู้เรื่อง
ก็มึง อันนี้บ้าไง ก็ฮู้อยู่เพิ่นสิกลับเร็ว มึง
บ่แม่น บ่แม่น
แต่ผม ไอ้นี่มันเคย มันตอนอยู่หมู่ช้างมันไม่ฟังผมนะครับ ผมบอกว่า เอ้ย อย่าฟ้าวซื้อกิน เดี๋ยวเพิ่น เดี๋ยวถ้าเพิ่น เดี๋ยวถ้ามันบอกว่าอย่าฟ้าวดีกว่านะ ยังบ่เห็นไผมาเลย ก็ยังไม่เห็น ผมยังไม่เห็นคนโรงเรียนอื่นมาใช่ไหมครับ มันก็ยังจะฟ้าวไปซื้อกินนะผม สุดท้ายผม พอครูเห็นพวกเธอซื้อขนมกินนะ อย่าว่าครูไม่เห็นนะ นะผม แล้วครูก็โดนไปด้วย เพราะไอ้พวกเชี่ยนี่ผม
เอ้า เนี่ยครับเหตุผลนะครับ ที่เราไม่ควรเดินตามคนอื่น และก็ไม่ควรซื้อขนมตอนเข้าค่าย
แล้วก็ควรเชื่อกูด้วย
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระวัง แล้วถ้ามีคนนอนกรน ให้คุณ
ให้คุณรู้ว่าใครนอนกรน คุณชิงนอนก่อนมันนะผม คุณจะไม่ได้ยินเสียงกรนอะไรทั้งสิ้นนะผม
ใช่ครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณรู้ว่าเพื่อนกำลังจะตด แล้วมันห่มผ้าห่มคุณ คุณไม่ควรเอา
คุณไม่ควรเหลือให้มันเข้ามาได้นะผม
ใช่ครับ
และสิ่งที่ดีที่สุดคือคุณเอาผ้าห่มคลุมมันไว้นะผม เพราะมันจะตดใส่เราไม่ได้นะครับผม
มันจะโดนตดของตัวเอง
ใช่
นี่ครับ นี่จากว่าเบดกลายเป็น
เบื่อ เออ ลุก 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 แบทเทิลกันเถอะ
โอ้ย แบทเทิลนะ จะได้แบทเทิล หลังจากที่ผมขันน้ำมันแล้วนะครับ มาดูว่ามันจะเจ๋งหรือกากลง
อยากนอน
อยากนอนก็ไปหาซื้อขนมมากินดิ
อ่ะ ไม่เกี่ยวอะไรกัน
เพิ่มน้ำตาลไง
Ready set
ที วันกู
Extreme Dash ฉบับคนง่วงนอน
Extreme Dash แบบฉบับ แบบจำแล้วก็ไม่จำ เกิดอะไรขึ้น
จบไปเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ได้ spin finish รอบหนึ่งแล้ว ทำให้ตอนนี้ไอตาได้
ผมจะขอเปลี่ยนตัวในการแข่งขัน เปลี่ยนจากโหมดง่วงเป็นโหมดดีดนะผม
ทำไม
ผมจะขอเปลี่ยนตัวไปเบียดในการแข่งขันครับผม
อย่าบอกนะว่า อย่าบอกฉันนะว่า จะเป็นเจ้านั่นน่ะ
ใช่
นี่ครับ อภิมหาของความโกง อันดับที่ 1
แฟนทอมโอริออนแต่งนะครับ
ไม่เจอแฟนทอมโอริออนแต่งหรอกครับ คือเอาง่ายๆ คือ
นี่ครับ รถเช็ดครับ อันนี้คือบิดครับ ไอ้คือตัวบิด
แต่ไม่มีคนเห็นเลยนะ
นี่ครับ อันนี้คือรถเช็ดมันนะครับผม อันนี้คือ
โอ้โห มึงเบิร์ดไงอ่ะ มึงเบิร์ดไงอ่ะ
รถเช็ดที่ถอดไม่ได้ครับผม
มึงเบิร์ด มึงเอายังไงให้เบิร์ดได้ไงอ่ะ อ่ะ กูอยากรู้
ครับผม จะอ่อนให้เดมอนนะครับผม Ready set โอ้ย ตายห่าแล้ว Ready set three two one go
มาครับ อ้าย มันเป็นไปได้ไง
3-4-0 นะครับผม ชนะอย่างง่ายดาย
เอาใหม่ดิ นี่ครับ นี่คือ ตอนนี้เขาชนะนะครับ เขาจะ
Extreme Dash นะผม
ไม่ใช่ Extreme Dash หรอก ผมใช้กำลังไปแบบ
โง่ๆ ใช้กำลังมหาศาล สุดท้าย เอากำลังมหาศาลมาฟาดถึงเหลี่ยมแข็งๆ กันทางนี่ก็เดะ ก็แยกส่วนสิครับจังหวะนี้
ไม่ครับ ตอนนี้ผมเรียนรู้
ถอดรถเช็ดแบบบ่ต้องใส่มือเลยเชียว
ตอนนี้ผมรู้จุดอ่อนของเฮลไซอันใหม่ละ มันเบิร์ดง่ายโคตร
เออ เออ อีหลี แต่ก่อนมันเบิร์ดแข่งกับไผกะแตก กะโต๊ะแตก โต๊ะแตกเรื่อยๆ เลย
เออ ทีมันก็ชินะครับ นี่คือแฟนทอมโอริออนแต่งนะ เห็นไหม ไอ้ตัวเล็กๆ อะ
คิดว่าสเตมิน่าครับผม แฟนทอมโอริออน ถ้าถามว่ามันจะโดนสเตมิน่าจริงๆเหรอ เฮลไซก็บอกว่าไม่ครับผม ถ้าโดนสเตมิน่ากูชนะแน่นอนครับผม โคตร OP เลยว่ะ มัน OP มากครับตัวนี้
แต่ว่าก็ถือว่าเกือบตายนะ
อือฮึ แต่ก็ชนะอยู่ดีนั่นแหละ
สปินฟินิชไปแบบตึงๆ
ก็แข่งกับสายบาลานซ์ไทยเนาะ และสายบาลานซ์ไทยที่ดีที่สุดก็คือเฮลไซนะครับผม
แต่ว่า
แต่ว่าแพ้ฟีนิกซ์วิงครับผม
ก็มีคอมโบเปลี่ยนนะ
ก็ทำเพื่อเปลี่ยนคอมโบก็โหดคือเก่า Ready set
เฮลไซด์มันตัวแดดเบานะ
Ready.
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอก
เร็ว Ready set three two one go shoot. ตอนนี้ทุกคนครับ ทุกคนก็เห็นเบเบดของปลอมที่เหมือนกับของแท้ ที่เหมือนคนเหมือนของแท้ไหมครับ ของเพื่อนผมมีอยู่คนนึงครับ ไม่ใช่เพื่อนอะ รุ่นน้องครับ ชื่อไปครับ ครับ ของผมมันจะเป็น BX อะไรพวกนี้ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ของไอ้ไปตรงนี้มันเป็นเบเบด X ครับผม แต่ว่าตรงนี้มันมีเขียน BX 23 เล็กๆ ตรงนี้ครับ เกือบมองไม่เห็นนะ คิดดู โคตรเนี่ย โคตรเหลี่ยม
สเตมิน่าเหลือหลายไหม ก็ไม่ มันเป็นอะไรกับสเตมิน่า มันเหลือแค่นิดเดียวอะ
ก็ตัวหน่อยเนาะ มันก็ตีบ่แฮงอยู่แล้ว
สเตมิน่ามันน้อยมากเลยนะ เชื่อไหม ตอนที่กูจับ
เดี๋ยวใส่บ่ได้
พระเจ้า พระเจ้า
ไม่ต้องถอดแพ้ไปสองโอริออนโคตรกากเลยว่ะ เป็นช่องโอริออนแต่งนะครับผม ผมไม่รู้ชื่อ ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอก
มาครับ ผมจะใช้การโจมตีภายในทีวันกูชิ
Extreme Dash Special เพิ่มโค
เบสิกแดช จำท่าเบสิกแดชได้หรือเปล่า
แดชงู แดชธรรมดา แดชกากเฉยๆ มาเต็มระบบเลย เข้าไปต่อแค่นั้นแหละ มันจะเข้าไปต่อ แล้วกูทำ มึงทำอะไรไม่ได้แล้วนะหมอก เราจะมาเปลี่ยนตัวเบเบดอีกรอบ
อย่าบอกนะว่ามึงจะเอาไอ้ตัวนั้นมา คงไม่ได้เอาไอ้ตัว อย่า
เจอลิงดักหมองกู นี่ครับผม
กูจะตายโหงตายห่าแล้ว
มันจะเสียงหัวเราะที่สุดมีความสุขนั่นสิ ใครว่ามันจะบอกว่า
ที่ทวนกู นี่ครับ
เรียบร้อยครับผม โดนกระแทกลงสนามเรียบร้อยครับ
เป็นไม่น่าเลยหลายวะ
เดี๋ยวนะ มันไปแอบจำสูตรมันบัตเตอร์มาหรือเปล่าวะนี่ ลงมาฟาดปิวเลย
อะไรวะ บ่ได้ลงสนามมานานแล้ว ที่มันกู
มันคือไอ้แทบบ่ได้เล่นนี่ มีสายบอล ไอ้แทบบ่ได้จับเลยตัวนี้
ดูวงกลมนะ มึงดูวงกลมมันของกู
คนละไซส์กันเลยครับผม
คนละไซส์ ซึ่งมันคือเฮลไซส์ ไซส์ที่แปลว่าใหญ่
อะไร ไซส์ที่แปลว่าใหญ่มันไม่มี ไซส์มันแปลว่าขนาด
เออ ขนาดใหญ่ไง
ไซส์บิ๊ก
เอ้ย หน่อยอยู่ได้นี่ หน่อยก็ชินเล่นกับร้านซอดอีก
เฮาไซ มึงปล่อย เกิดมันตีเขาใส่เรา มึงปล่อยให้มันหมุนสี่หาวีเนาะ
ทีโดนกูชิ สุดมันไอ้กินเล็บไปแล้วรอบหนึ่ง
รอยกินเด่นสารอดร้อนเกิน จบแค่นี้แหละ ท้ายด้วยสเตมิน่าแดง
อีมอลตีมันเคยคิดจังซี่เด้ ถ้ามันเจอสายแอทแทกนะ มันสิถ่าโดนสเตมิน่าอย่างเดียวอะ
ก็ฉลาดเนาะ บ่ได้โง่
แต่ว่าคนอื่นมันมองออกโคตรง่าย แถมยังเขาอัดคลิปแล้วกะละมังมันเคลื่อน แล้วคนบ่เห็น
แล้วเฮลไซมันบ่ตี
เฮลไซปกติมันก็ถ่าโดนสเตมิน่ากันอยู่แล้วเนาะ
บ่ถ่า มันตีอย่างเดียว นั่นก็ต้องถ่ามันเบิ่งสเตมิน่าเจ้าของหน่อย
เฮลไซมันหยังวะ
Ready, set, three, two, one.
เรียกรถเช็ดด้วย ไหลแม่นบ่นี่ ไหลแม่นบ่ นี่ครับ ลิซาร์ลอด มึงเอา กูต้องเอามาเล่นเลย เอาตัวอื่นมา
ทำไมเหรอ บักห่า บักห่า คิวมีไม่เปลี่ยนหาโต้เชียวดิ
โอ้โห
มีด้านซอสแบ็กด้วย
มันได้ฟรีอะ
เขาคาบอมมาให้
บ่แม่น
ใครเอาให้
บักภูมิน
อ๋อ บักภูมินที่ขโมยแล้วเธอปุ๊บเอาให้เลยแม่นเนาะ บักห่าบุก ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงวันนี้แหละ ไปฆ่ามันปล้นสนามมันแล้วกันนี้
เอ้า มันปล้น มันไปเฮ็ดหยังไง
ไม่ใช่สิ่งที่กูรับบริการขโมยของคนอื่น
ขโมยของใคร
บอลขโมยร้านเธอภูมิน
เอ้า เป็นอะไรมันก็ต้องขโมย
มันบ่มีใส่
ทีทวนกูชิ มันบ่มีใส่แค่นี้นะ เออ ถ้าบุ๊กเห็นคลิปนี้อะ
มันบ่เห็นอยู่เดียวล่ะ ชีวิตมันไถ ชีวิตมันเล่นแต่เกม แล้วก็ติ๊กต็อก
โอเคครับ เราเล่นมาครบสี่รอบแล้วนะ อ่ะ จบแค่นี้เถอะ เวลามันนานเกินไปแล้ว
มา
ครั้งสุดท้าย ครั้งเดียว ครั้งรอบสุดท้าย ทีทวนกู
โอ้ย พี่ถึงมีข้างครับจังหวะนี้
มา หัว จุด กูเหนื่อยแล้ว อ้าย เดี๋ยวใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันบอกว่า ปล่อยกูให้อยู่เฉยๆ วันหนึ่งไม่ได้เหรอ
ความในใจมึงหรือเปล่า
ใช่ โอเค เฮลไซ
จบแล้วนี่ครับ 24 นาที เป็นเวลาที่สั้นมากนะครับผม